สวัสดีครับ มาพบกับหลักโหราศาสตร์กันต่อนะครับ สำหรับตอนนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโยคเกณฑ์ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับโยคเกณฑ์นั้นเนี่ยทางช่องก็ได้นำเสนอมาชุดใหญ่ๆไปแล้ว ใครที่สนใจก็ลองดูจาก EP ที่แล้วๆมาได้ ส่วนวันนี้จะเป็นโยคเกณฑ์ที่มีชื่อว่าอุดมเกณฑ์ ซึ่งถือว่า มีดีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ หรือมีเป็นจำนวนมาก ในเรื่องต่างๆสุดแต่ว่าเป็นดาวอะไรที่ได้ตำแหน่ง ความอุดมสมบูรณ์นั้นก็จะเกิดขึ้นกับดาวดวงนั้น หรือเกิดขึ้นกับ ภพที่ดาวดวงนั้นได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ก็มาดูวิธีพิจารณา ดาวที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ เราก็จะแบ่งราศีออกเป็น4ประเภท ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับในเรื่ององค์เกณฑ์นั่นเอง ประเภทแรกเนี่ยก็คือนระราศี หรือว่า ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปมนุษย์หรือรูปคนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยราศีเมถุนกันตุลธนูกุม5ราศี ต่อมานะครับ อัมพุราศี ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์น้ำก็จะมีราศีกรกฎมังกรมีน3ราศี ต่อมาครับ กีตะราศี ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปแมลง ก็คือราศีพิจิก แล้วก็สุดท้ายปัสสาวะราศีหรือราศีประเภทสัตว์บก ก็จะมีราศีเมษพฤษภสิงห์3ราศีด้วยกัน ก็จะมาเริ่มจากราศีประเภทนรราศีนะครับตรงนี้ก็หมายถึงว่า ดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตใน ราศีประเภทนรราศี ก็จะใช้กฎเกณฑ์ดังนี้นะครับก็คือ มีดาว4 5 6 7 ก็คือดาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ สถิตในภพที่เป็น1 3 4 7 11แก่ลัคนา ก็ทบทวนอีกทีนะราศีก็ประกอบไปด้วยราศีเมถุนกันตุลธนูกุม ก็ตามภาพนี้นะครับลัคนาสถิตราศีเมถุน หรือว่าลัคนาสถิตราศีกัน ลัคนาสถิตราศีตุลลัคนาสถิตราศีธนูแล้วก็สถิตราศีกุม ถ้าลัคนาสถิตในราศีใดราศีหนึ่งใน5ราศีนี้ ก็ต้องใช้กฎเกณฑ์ตามที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันชัดๆ เป็นตัวอย่างนะครับดวงตัวอย่าง สมมุติลัคนาสถิตที่ราศีตุลนะครับซึ่งตรงนี้ราศีตุลก็จัดอยู่เป็นประเภทนรราศี นะครับก็จะยกตัวอย่างให้ดูเพียง ราศีเดียวนะครับคือราศีตุลส่วนที่เหลือราศีเมถุนกันธนูกุมอันนี้ก็จะละไว้นะครับแล้วก็จะใช้กฎเกณฑ์แบบเดียวกัน ภพที่1หรือว่าเป็น1กับลัคนาก็ตรงที่ลัคนาสถิตอยู่นะครับ หรือว่าตรงกับราศีตุลส่วนเป็น3หรือว่าภพที่3นั่นเองนะครับภพสาชะ ก็ตรงกับ ราศีธนูตามภาพเลยนะครับ แล้วก็ภพที่4ก็คือภพ พันธุนะครับ7นะครับตรงกับภพปัตตนิ11ก็ตรงกับภพลาภะ ภพเหล่านี้เนี่ยมีดาว4ดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่งนะครับ4 5 6 7สถิตอยู่ นะครับถ้ามีดาวอะไรสถิตอยู่ ก็จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเอง ตามภาพนี้เลยนะครับ ดาว4ดวงนี้นะครับ ถ้าสถิตใน ภพ ตามที่กำหนดตามรูปนี้ ดาวนั้นก็จะได้อุดมเกณฑ์ เพราะงั้นเนี่ย ดาวที่ได้อุดมเกณฑ์นะครับในดวงหนึ่งเนี่ยอาจจะมี ดวงเดียวหรือหลายดวงก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยสักดวงก็ได้ แล้วก็ย้ำอีกทีว่า กรณีนรราศีเนี่ยก็ใช้กฎเกณฑ์ นี้เหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ลัคนาก็จะเปลี่ยนไปตามราศีต่างๆแล้วก็ภพ1 3 4 7 11ก็จะขยับนะครับเราก็ต้องไล่ภพกันใหม่เริ่มต้น นับ1ตรงที่ลัคนาสถิตอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่เป็นราศีประเภทอัมพุราศีนะครับ ก็คือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์น้ำนะครับ มีกฎเกณฑ์อยู่ว่าจะต้องมีดาว3 5 7 8ดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยสถิตเป็น4 5 9แก่ลัคนา นะครับอัมพุราศีก็คือราศีกรกฎมังกรมีน3ราศีนี้ กรกฎนะครับ มังกร มีน ถ้าลัคนาสถิตในราศีเหล่านี้เราก็ต้องใช้กฎเกณฑ์ ของอัมพุราศีนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับก็จะ ใช้ตัวอย่างกรณีที่ลัคนาสถิตที่ ราศีกรกฎ ซึ่งมีสัญลักษณ์ เป็นรูปปูนะครับเป็นสัตว์น้ำถือเป็นอัมพุราศี มีดาว4ดวง นี้ สถิตเป็น4 5 9แก่ลัคนา4ก็อยู่ตรงนี้นะครับภพที่4นับลัคนาเป็น1แล้วก็นับไป ที่ ราศีตุลก็จะได้4นะครับถือว่าเป็น4แก่ลัคนา แล้วก็มีดาว3 5 7 8สถิตอยู่แบบนี้ก็จะได้อุดมเกณฑ์นะครับไม่ต้องทั้ง4ดวงนี้พร้อมกันนะครับดวงใดดวงหนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีดาวที่ว่าในภพที่4แล้วก็ไปดูภพต่อไปอีกนะครับภพที่5ถ้ามีดาว4ดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่งอยู่ก็จะถือเป็นอุดมเกณฑ์เช่นกัน หรือไม่เราไปเช็คดูภพที่9นะครับ มีดาว3 5 7 8ดวงใดดวงหนึ่ง สถิตอยู่ตรงนี้ก็จะได้อุดมเกณฑ์อีกเช่นกัน ดูต่อไปนะครับ กรณี กีตาราศี ต้องมีดาว3หรือว่า8อังคารหรือว่าราหูเป็น3 7 9 12แก่ลัคนา กีตาราศีก็มีราศีเดียวนะครับก็คือราศีพิจิก ตามภาพนี้นะครับลัคนา สถิตราศีพิจิก แล้วก็มี3หรือว่า8เนี่ยสถิตที่ภพที่3หรือว่าเป็น3แก่ลัคนาตามภาพ หรือไม่3กับ8สถิตที่ภพที่7ก็ได้นะครับ อีกภพหนึ่งก็คือภพที่9 3กับ8เช่นเดิม แล้วก็ สุดท้ายภพที่12นะครับภพวินาศมีดาว3กับ8สถิตอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะได้อุดมเกณฑ์ สุดท้ายมาดูปัสสาวะราศี มีดาว1 2 3 6หรือว่าอาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์ เป็น6หรือว่าเป็น10แก่ลัคนา ปัสสาวะราศีก็ประกอบไปด้วยราศี เมษพฤษภสิงห์ ลัคนาสถิตราศีเมษ หรือว่าราศีพฤษภ หรือว่าลัคนาสถิตราศีสิงห์ ราศีใดราศีหนึ่งใน3ราศีนี้นะครับ เราก็ต้องใช้กฎเกณฑ์ของ ปัสสาวะราศี ตัวอย่างก็จะ เอากรณีของลัคนาสถิตราศีเมษนะครับตามภาพ ภพที่6หรือว่าเป็น6แก่ลัคนา ก็ตรงกับราศีกัน ดาวสี่ดวงนี้ ดวงใดดวงหนึ่งสถิตอยู่ก็จะ ได้ เกณฑ์ของอุดมเกณฑ์หลายดวงก็ได้นะครับ แล้วก็อีกภพหนึ่งก็คือภพที่10นะครับ1 2 3 6ถ้ามาสถิตอยู่ตรงนี้ก็ ดาวนั้นก็จะได้อุดมเกณฑ์ ต่อไปก็มาพูดถึง การสู้รบกันที่ตะวันออกกลางสักเล็กน้อยนะครับ ระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านรวมไปถึงพวกกลุ่มฮามาสกลุ่มเฮบุลเลาะห์หรือว่าฮูตี สถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้ก็คือเมื่อวันที่1ตุลาเนี่ย อิหร่านก็ได้ยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลนะครับเป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลได้สังหารผู้นำกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ แล้วก็สิ่งที่จะทำนายนะครับก็ เอาตามที่เท่าที่ ค้นหาได้เจอนะครับ ก็คือ ช่วงที่จะมีการสู้รบที่ดุเดือดรุนแรงก็คือ ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาถึงต้นเดือนพฤศจิกาปี67ก็คือปีนี้ นะครับ ซึ่ง คิดว่าช่วงนี้น่าจะมีปฏิบัติการทางทหารที่ รุนแรงเกิดขึ้น นะครับโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาอาจจะมี บางฝ่ายเนี่ยได้ยื่นมือเข้ามาเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยนะครับแต่ว่า ดูแล้วไม่สามารถที่จะ ทำให้ อะไรมันดีขึ้นมาได้นะครับเพราะงั้นในเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเดือนที่ยังมีการสู้รบที่รุนแรงอยู่ แล้วก็คาดว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายนะครับเมื่อเข้าสู่ปลายเดือนธันวา ปี67ก็คือปลายปีนี้นะครับ อันนี้ต้องคอย จับตาแล้วก็คอยลุ้นไปด้วยนะครับ และก็หลังจากนั้นอีกไม่นานสถานการณ์ก็จะเข้าสู่ ภาวะปกตินะครับ